ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวันสนับสนุนโดยฟ้าไทยน้ำกว๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นอร่อยสะดวกประหยัด Big Camera สูนย์รวมกล้องดิจิตอลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุดเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้ครบเครื่องเครื่องกว๋วยเตี๋ยวตุน ยูนอทร้อยล้านเดอะสเปเชียลสร้างงานสร้างอาชีพขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่2เพราะสถานการณ์โควิดทําให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงและก้าวข้ามขีดจํากัดของตัวเองเพื่อก้าวไปสู่ความสําเร็จวันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคําตอบเกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่หลายๆคนสงสัยว่าทําแล้วจะประสบความสําเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อ online, ินดีมเทปนี้มีคําตอบครับอนกระบทุกธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สําเร็จมันมีคนที่ไม่สําเร็จเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างไรายได้ได้อินดีมคือแพลตฟอร์มสาหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของ o t ท p อปลงทุนแค่หลักพันลาท สวัสดีครับอายุน้อยร้านช่วง The Special Episode นะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ MLM นะครับซึ่งหล,หลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบก,กับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชลูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตําแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับ่ออื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทําให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทาอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่าก้องกัถูกแอบอ้างชื่อเอา ก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ1 1ล้านคนแล้วก็แอคทีฟเนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจนี้มูลค่า79,000้านล้านบาท แล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทาเกี่ยวกับ SME มาเป็นสิปีก็คือว่าสิ่งนึงที่อยากทําก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็นโอท็ top, อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้าแล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่อินดีนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทําที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีมเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทําธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อแล้วเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทําให้เกิดอคติในใจว่าเอะธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวงหรือเปล่าให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวน เราเนี่ยกับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทําอย่างนั้นทําอย่างนี้แล้วจะประสบความสําเร็จคุณอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับในในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศครับแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะ นำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสําเร็จแต่มันก็จะมีจํานวนกลุ่มคนจํานวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทําธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จแล้วก็ทําเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่1ทั้งทางที่สองทางที่3ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ย ประสบความสําเร็จหรือมีไรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีคติก็ยังมีคต,อคติอยู่นะ,บ,ะบางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทําธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หลอกลวงเงินต่งตงางๆนานาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับก็จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายในใ่ช้ลูกโซ่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่1นึ่ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับตามตามใบสคบอย่างที่สสินค้าก็ ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับออยอนะครับ <c oughs> แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทําเราต้องไปยื่นขออนุญ,ญาตคร <c oughs> ับจากหน่วยงานของสกบก่อนนะครับ <c oughs> แล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทําธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทาธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้ทางสกบอ,อนุญ,ญาตเรา ถูกต้องหรือเปล่าผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทําอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ร่ารวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ารวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาอย่างสม่าเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหมรับว่าอินดี้มันแตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่น คุณไม่หลอกผมนะไม่หลอกกันนะไม่หลอกกันนะไม่หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหมไม่มีครับผมไม่หลอกนะคุณโอไม่หลอกครับไม่หลอกนะไม่คงั้นไปคุยยอยๆเลยนะครับผมไปเลยครับผมเอาล่ะครับคุณก้องคุณโอมครับมีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้ เพราะจริงผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นยังไงครับรูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ โดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูปปเปอร์มาร์เก็ตตามอะไรต่างๆนานาเราแป่งฟาร์น้ำน้ำสาผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้นซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้เลยคืนยกเว้นเงินถอนใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟรอร์มของ MLM ธุรก,กิจเครือข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างไรายได้ได้ อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมีมีรายได้เพิ่มเติมเข้าไปคือว่าจริงๆแล้วสินค้าให้เราใช้ในเชลล์เราซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่นะะ 15, เนี่ยฮะสี่สิบเป็นี่ยเป็นค่าการตลาดและค่าดิสพิบิวชันหลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งเนี้ยมาให้กับสมาชิกดีกว่าที่ไม้เป็นค่าโฆษณาหรือค่าดิสพิบิชันก็คือว่าเป็นเหมือนสากณ์ เ็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นทูตรวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทําธุรกิจทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำเอ็มเอ็ม่ที่คุณต้องบอกมี4 5 0 0บริษัทมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็น1ิล้านคนอินดีมันแตกต่างจากบริษัท m อ็อื่นอย่างไรบ้างครับในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปการที่จะทํารายได้กับบริษัทนั้นๆจะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันนึงครับที่เป็นแอฟเฟ i a t e เอตก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิมแต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึงอินดีม e จะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับชื่อพันล้าน com ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆเข้ามาไว้ที่เรานะครับเราเป็นเกตเวย์ให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิง้ง ผ่านออนไลน์ได้1ปลอดภัย2ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางนะครับสก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มีครับครบทุกอย่างเลยครับผมเราทั่ครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ครับเพียงแต่เปลี่ยนวิธีการซื้อวิธีการซื้อใช่ครับมาซื้อออนไลน์ใช่ครับแต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละถูกต้องครับผ่านทางอินดีมใช่ครับแล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับ ก็อาจจะได้เป็นแคชแบ็กกลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนอนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่าน,นั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมุติตัวตัวเราเราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วน,ส,วนส่วนต่างของขค่าการตลาดกลับไปด้วยคนซื้อก็ได้ด้วยส่วนใหญ่ของ MM m ก็จะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะอินดีมคืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น สำหรับคนที่อยากจะขายของคือคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโบทอปอยากธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้ามันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาทหรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็มีคนมาสอนมีคนมาทำมีคนสําเร็จอยู่แล้วแล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ชปัจจุบันอินดีมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนเจ็ดหมื่นครับแอคทีฟเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนคมีคู่ค้าต่างๆสิน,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 นค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีมนี่เยอะขนาดไหน ครอบคุมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดีมัมีเยอะมากครับแล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในในปี2ปีข้างหน้านี้ด้วยก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ำพริกเผาก็มีในมุมมองว่าด้วยความสำเร็จนั้นทัศนคติมีความสำคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถวอเตอร์เอวาสกอต ช่วงนี้คุณนอ็อตขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้องว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับจุดนี้น่นาสนใจในในฐานะผู้บริโภคละกันเนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จำเป็นในช่วงปัจจุวันอยู่แล้วเปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้แถมได้แคชแบ็กกลับไปได้คะแนนกลับไปทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ อยากมีอาชีพเสริมมาทํากับอินดีมเนี่ยถามจริงๆเคยมีคนสําเร็จจริงๆไหมเคยมาเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะแบบขับรถสปอร์ตไปถ่ายรูปที่เมืองนอกใส่ของแพงๆอะไรเงี้ย,ยมันสําเร็จจริงๆหรือเปล่ากับธุรกิจก็ยืนยันครับว่ามีคนสําเร็จจริงอันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลายๆบร,ริษัท <c oughs> ด้วยนะครับแต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ พรีเซนตแบบไหนแต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสําเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมากตอนนี้ความสําเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ไภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมา,มากๆนะครับตัวอย่างก็มีหนี้4ล้านใช้เวลา3-4เดือนปลด 4, 000 4 000ล,ด <S <S ล้าน3-4เดือนปลดนี้หมดหรอครับแต่เขาทําจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับธุรกิจเนี่ย ยี่สิชั่วโมงเนี่ยแรกว่าแทบจะทําธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย4เดือนพยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเขาตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบสปีแล้วเขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาทแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆเราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันทีนั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทํางานอินดีมก็จะมีคํานึงขึ้นมาคืออน l i f e สไตล์แต่ละ แต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสําเร็จมาแล้วในการทําวิธีการต่างๆนานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอนเพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทํารายได้จากการที่เขาเป็นออนไลน์สไตล์ของเขาเอง ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มีเคานเจอร์ที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้งอินดีมฮะอย่างคุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็ลสปอตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรยงี้ครับแต่ว่าเคานเจอร์ของอินดีมก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์พอมนเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้เพราะเราพิเศษว่าเราปลดหนี้ได้หรือ,อยังเราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน อันนี้คือหน้าที่ของอินดีมก็คือว่าสเตจที่1ก็คือว่าช่วยคนปลดหนี้ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นําของเราหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะครับเพราะอินดีมเปิดมาประมาณเกือบ2อปีแล้วมีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเกินยกิน20ล้านบาทขึ้นไปมี1คนเกิน10ล้านไปมีอีกหนึ่งคนมีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก50คนมีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณ100คนมีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นคน นี่คือสิ่งที่อินดี้ทาให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2ปีนี้อันนี้คือแสงสว่างปลายองค์ความฝันอีกแล้วว่าโอฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทํำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทํำยังไงได้วิธีการทาจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทำทำไม่สาเร็จมันก็แค่ยังไม่สาเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการท,ทําธุรกิจส่วนตัวหรือจะจะสักเซสจากจากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา 3, ามปีห้าปีสิบปีบางคนเป็น10ปีเพิ่งจะสําเร็จในอาชีพที่ตัวเองทํา mm hmm. แต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสําเร็จในระยะเวลาอันสั้น mm hmm. เขาก็เลยเข้าใจว่า 3, เดือน6เดือน1ปีจะสําเร็จ mm hmm. มันมีคนสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริง แต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3เดือนแล้วสาเร็จมีไรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดูมันอินดีจะพูดแฟกต์ความจริงส<อ>ักส<อ>่วน<อ>ใหญ่ไม่ได้ขายฝันมากผมว่าความท้าทายและก็เสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า AOI Return of Investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่นถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน2,500บาท1000บาทหรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็มีเงินเขาเอามาจ่ายแต่ว่ารีเทิร์นที่กลับมาถ้าใส่ความพยายามใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไปมีโอกาสจะได้จับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเห็นแล้วเป็นไปได้น้งพูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึ่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อน และสิ่งที่ต้องเจอคือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทําเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทําธุรกิจเครือข่ายนะมันทากับเราสิส่วนใหญ่เพื่อนจะเบินหน้าหนีหมดเลยก็จริงจะทํำยังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากำลังจะทํา ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาแต่น,นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทําธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติพี่น็อตครับผมทําธุรกิจเครือข่ายที่อินดีม นะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจเริ่มยี้อยากจะวิ่งหนีเลยม <laughs> ผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ในธุรกิจเครือข่ายของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้างพี่น็อตก็จะอธิบายมาสี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คูยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันเนี้ยแสดงว่า เป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟังก็คืออินดีมเน ful, ้นพูดความจริงไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมายแล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนํากันในดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา ลงทุนเริ่มต้นกังอินดีนเท่าไหร่ก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณ1,690บาทอันนี้ก็ต่างนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นหมื่นๆถูกปะอันนี้ไม่จำเป็น1,600กว่าบาทนี่ได้สินค้าไหมได้ครับได้สินค้าด้วยใช่ใชผมว่า ROI บางทีมัตนตอบไปทุกอย่างคือว่า1,600บาทบางทีทา,านข้าวบางทีไปปา์ตี้ บางทีซื้อของให้ตัวเองบางทีมันเยอะกว่านี้แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่าเวลาเข้าไปใส่คุณโอมครับอย่างผมก็ทําสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดีมเอาของผมมาขายกับอินดีมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเปิด แพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่อยากอยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้อาจจะเป็นร้านอาหารอาจจะเป็นสินค้าโอทอหรือเป็นสินค้าต่างๆของของคนไทยที่อยากจะไม่รู้จะไปทําตลาดที่ไหนเพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทําตลาดที่ถูกต้องแลเราเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ7 0,000กว่าคนเราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับเรารับแบบอลิมิตเลยความรู้สึกเหมือนอินดีมเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะแต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมันในการใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่ายอาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลยจะ พูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสาเร็จในธุรกิจเครือข่ายเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบแต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทําธุรกิจส่วนตัวเราอาจจะทําทุกงานประจําหรือทําอาชีพต่างนานาเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกําไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างนานา เหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะแล้วมันมีความสําเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดีแล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษาเพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาให้เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับผมสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกเอาเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณ บริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักน,นิดหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทาไมพวกเราถึงมาทําธุรกิจเครือข่ายทำามธุรกิจ MLM ทำาธุรกิจเน็ตเวิร์กมาเก็ตติ้งพวกเราไม่ได้ทําแค่นี้เราทําอินดีมเพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้ เราจะเป็นแพลตฟอร์มสาหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสาหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทํากับอินดีนครับเพราะเราเชื่อว,ว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่านในตัวเองจงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อที่ทำเพื่อคนข้างหลังจงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้เราหวังว่าอายานรยล้าน EP พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อธุรกิจเครือข่ายด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะควายคว้ามันอายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียลความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเงื่อมุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักตั้งหกักโคลินพาวเวล